เบบี้ไวท์ทิชชู่เปียกสองค่ะ
กระต่ายเป็นยังไงเลิกกับแฟนฝรั่งหรือยังอ่ะ
นี่หยาบคายมากเลยนะอิจฉาฉันละสิ
โอ๊ยพูดไปตลกไปได้ฉันจะอิจฉาเพื่ออะไรฉันน่ะสวยกว่าแกตั้งเยอะ
โอ้โห สภาพ
โอ้ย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  กระต่ายขยับมาเดี๋ยวมันพ่นยางใส่
แกจะบ้าเหรอฉันเป็นคนไม่ใช่คังคก
นี่อะไรฮะเดินเชียดมาเชียร์
อ๋อ
ก็ไอ้แฟนตัวดีของฉันน่ะสิมันอาจจะชู้ไม่เลิกเลยฉันนี่โคตรเบื่อมันเลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
โอ้ยเรื่องแค่นี้ปรึกษาฉันได้แฟนฉันก็เป็น
เฮ้ยจริงเหรอ
เออจริงสิ
แล้วมันเป็นยังไงอะแกเจออะไรมาเหรอ
นี่ก็เมื่อคืนก่อนฉันจะซักผ้าโอ้ยเจอรอยลิปสติกบนเสื้อของแฟนฉัน
โอ้ยรอยลิปสติกแล้วแกทำยังไงอะ
ฉันก็ทำเฉยๆทำทุกอย่างเหมือนเดิมทำกับข้าวให้กินตอนเช้าเดินไปส่งที่รถจนเขายิ้มให้เขาจนเขาขับรถออกไป
โอ้ยกระต่ายแกนี่เก่งมากๆเลยนะในการควบคุมตัวเองอะแกไม่ทำอะไรเลยเหรอทั้งๆที่แกก็รู้ว่ามีกิ๊กอะ
ใครบอกว่าฉันไม่ทำฉันน่ะตัดสายเบรกมันเรียบร้อยแล้ว มันต้องเจอแบบนี้พวกผู้ชายอย่างเงี้ย
โหดร้ายมากตัดสายเบรก